ขออนุญาตนะคะ
ค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello เดี๋ยวนะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะวัน
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่อร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อร้าน Perfect แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็น Perfect Dance แต่ตอนนี้ก็คือเราจะดูแลเรื่องชุดเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็น Perfect Dress ปัตตานีใช่
ความเป็น
Dress ก็คือจะเป็นชุด แล้วก็ส่วน Dance ก็จะเป็นแบบเพื่อการแสดงอะไรประมาณนี้
อ๋อความเป็นมาค่ะ
ความเป็นมาของร้าน Perfect Dress เนี่ยเริ่มแรกอ่ะ มันเป็นความตั้งใจของคุณครูซึ่งคุณครูจบเอกนาฏศิลป์ขึ้นมาจบเอกนาฏศิลป์แล้วก็ทำชุดการแสดง พอทำชุดการแสดงไว้เยอะเนี่ยก็จะมีการแสดงเข้ามาแล้วก็ผู้สนใจเขาก็เห็นว่า ชุดการแสดงสวยดีเขาก็เลยถามว่ารับทำชุดขบวนอะไรไหมหรือชุดแบบออกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็บอกว่าสามารถทำได้แกก็เลย เริ่มพัฒนาเรื่อยๆก็จะมีทั้งการแสดงขบวนพาเหรดแล้วก็ชุดออกงานสำคัญต่างๆอะไรประมาณนั้น
ต้นกำเนิดค่ะ
ต้นกำเนิดอ๋อก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็คือต้นกำเนิดก็คือ คุณครูจบ เอกนาฏศิลป์การแสดงจากมอ.ปัตตานี แล้วก็มันจะมีชุดการแสดงเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยก็คือ ลูกค้าก็จะต่อการแสดงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมีชุดเยอะแล้วก็เราสามารถทำเป็นชุดขบวนได้ชุดออกงานได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
ร้านทั้งหมดน่าจะ10 กว่าปีแล้ว
แล้วเกี่ยวกับชุดนะคะ
อ๋อชุดที่ร้านหลักๆส่วนใหญ่อะก็จะมีชุดหนึ่งชุดสามวัฒนธรรมก็จะเป็นชุดมาลายูหลักๆเพราะว่าเราก็ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกต้อนรับ คนสามจังหวัดแล้วก็จะมีชุดไทยแล้วก็จะเป็นชุดจีนแล้วก็ส่วนชุดการแสดงก็คือมันอยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้เป็นชุดแนวไหน ชุดไทยชุดเดินขบวนพาเหรดแบบแฟนตาเซียเราก็สามารถทำได้แล้วก็ชุดออกงานมีชุดตั้งแต่ชุดย้อนยุค ชุด เขาเรียกนะตามตัวการ์ตูนละครอะไรแบบนี้ก็คือสามารถทำได้หมดอะไรประมาณ
อ๋อ
นี้ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดสี่ภาคโดยเฉพาะจะเป็นชุดนี้จะเป็นเซตภาคเหนือเพิ่งล่าสุดที่เราทำออกมาให้กับ นักเรียนที่สนใจเพราะว่าเขาจะมีงานโอคอป เขาจะเป็นชุดเซตภาคเหนือซึ่งปีที่แล้วอ่ะคือเด็ก เขามานำเสนอเป็นชุดภาคกลางแต่ว่าปีนี้ก็จะเป็นชุดภาคเหนือ ส่วนนี้จะเป็นพวกเหนือแบบแม่ฮ่องสอนเหนือพิษณุโลกเหนือเพชรบูรณ์อะไรประมาณนี้ นะแล้วก็ส่วนทางนี้ก็จะเป็นชุดออกงาน ชุดออกงานต่างๆ งานย้อนยุคงานแฟนตรงแฟนซีได้หมดเนี่ย จะมีหมวกมีอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็มันจะมีเครื่องหัวเยอะแยะ เครื่องหัวก็จะเป็นทางนู้นเลย
ที่ให้ความรู้นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ